ผมมั่นใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับน้ำหอมที่เป็น alcohol base แต่วันนี้ผมจะบอกว่าน้ำหอมที่มี base เป็นน้ำมัน หรือว่า oil base ก็มีนะ แล้วมันเป็นยังไงมีความแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับผมกะเพราพงกรนะครับ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจว่าน้ำหอม Oil-Based กับ Alcohol-Based แตกต่างกันยังไง เราเริ่มที่แอลกอฮอล์ก่อน ตัว base ที่ใช้ในการกระจายกลิ่นจะเป็นแอลกอฮอล์ซึ่งก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าพอสเปรย์ลงบนผิวก็จะฟุ้งกระจายได้ดี แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยความที่มันเป็นแอลกอฮอล์นะครับ แต่ข้อควรระวังในการใช้เนี่ยสำหรับบางคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าแพ้แอลกอฮอล์อาจจะเกิดการระคายเคืองผิวได้ ซึ่งวิธีการแก้เนี่ยอาจจะไปใช้น้ำหอมอีกแบบหนึ่งที่เป็น oil base เป็นทางเลือก จะมีตัว base กระจายกลิ่นเป็นน้ำมัน ข้อควรระวังในการใช้เนี่ยพอเราสเปรย์ลงบนผิว มันจะมีความมันเล็กน้อย บางคนอาจจะชอบหรือว่าไม่ชอบ อาจจะมีความเหนอะระหว่างวัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราฉีดลงบนเสื้อผ้า อาจจะทำให้เกิดเป็นรอยด่าง หรือว่ารอยบนเสื้อผ้าได้ ไม่ต้องตกใจครับ ถ้าเผลอไปแล้วสามารถซักออกได้ ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันเนี่ยด้วยความที่เป็น oil จากธรรมชาติ จะเป็นมิตรต่อผิวครับ ผิวจะไม่ค่อยแพ้ แล้วก็เหมาะสำหรับคนผิวแห้งมากกว่า เพราะคนที่ผิวแห้งจะทำให้กลิ่นน้ำหอมติดได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ ซึ่งน้ำหอมแบบ oil base จะทำให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้นครับ แล้วก็ยังสามารถฉีดผมได้ด้วยไม่เป็นอันตรายครับ นี่ก็คือความแตกต่างโดยเบื้องต้นของน้ำหอม Alcohol-Based และ Oil-Based เลือกใช้ขึ้นอยู่กับความชอบโอกาส แล้วก็สภาพผิวของแต่ละคนเลยนะครับ ก็วันนี้ขอให้ทุกคนเลือกน้ำหอมให้เหมาะสมกับตัวเองที่สุด ขอบคุณครับ